ครับ
เฮ้ยนาย พอดีเดี๋ยวพี่จะไปถ่ายที่ทุ่งนาเย็นเนี้ยว่ะ นายส่งคนไปอัดเสียงให้พี่ได้ปะ
วันนี้เลยครับ
ใช่ พี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ะ ขอโทษด้วยนะเว้ย
ได้ครับได้ครับ
มีอะไรบ้างครับพี่
ก็พี่ต่อผู้กำกับมาดิจะให้พวกเราเก็บเสียงรวงข้าวโดนลมพัดแล้วก็เสียงตอนเกี่ยวข้าวด้วย
ที่ไหนล่ะครับ
สุพรรณ
โอ้ยวันนี้สุพรรณเนี่ยนะ
อืม
ไกลอ่ะขี้เกียจไป
เย็นนี้อย่าลืมที่นัดกันนะ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ จะได้กินข้าวด้วยกันในฐานะแฟนครั้งแรก พรุ่งนี้เลยเหรอ พรุ่งนี้เลยเหรอแล้ววันนี้ก็ไม่ได้เจอกันนะสิ
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งานต้องมาก่อน โอเค งั้น พรุ่งนี้ค่อยเจอกันก็ได้ ฉันคงจะคิดถึงคุณจนขาดใจตายแน่ๆเลย ถ้าฉันตายไปก่อน เราคงจะไม่ได้เจอกัน ขอให้คุณรู้ไว้นะ ว่าฉันรักคุณมาก ฉันตรอมใจเพราะว่าฉันคิดถึงคุณมาก
ว่าไง
พี่ผมมีเรื่องขอร้องหน่อย
เรื่อง
คือ ผมขอลางานแทนพลอยได้ปะ
ไม่ได้
ขอร้องนะพี่ครั้งเดียวเอง
ก็บอกว่าไม่ได้ไง
นะพี่นะคราวนี้พี่ให้ผมทำอะไรผมยอมหมดเลยจะให้ผมซักผ้าถูบ้านหรือว่ากรอกน้ำผมก็ยอม
กรอกน้ำเลยเหรอ
นะพี่
นี่ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ งานก็คืองานสิ
ไร้สาระ
ไม่ได้เหรอพี่ ไม่เป็นไร ผมมีวิธี เดี๋ยวผมจัดการเอง เฮ้ย โทรหา prop กับ costume ที่ store ดิ
ทำไมวะ
หล่อมาก
ผมเป็นตำรวจนะครับ ขอเชิญคุณพลอยมาให้ปากคำกับเราที่สน.นะครับเชิญครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวนะคะผิดคนแล้วค่ะนี่
เชิญครับ
ฉันไม่ทำอะไรผิดเลยนะคะผิดคน
ไม่ผิดครับคุณพลอยดุจแสงเพชรครับ หยุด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  ผมขอหมายเรียกหรือรายละเอียดในการจับกุมอะไรก็ได้ถอยไปเลยครับถ้าไม่อยากโดนข้อหาขัดขืนเจ้าพนักงานถอยไปครับ
พี่แม่ช่วยถอยด้วย พี่แม่ช่วยถอยด้วย
ไปครับเชิญครับ ครับ
ไม่ใช่พลอยนี้พลอยตรงนี้ ทำไมล่ะไม่ขนาดนี้ ไม่เอาแม่จ๋าพ่อจ๋า มันไม่จับความตรงนี้ไม่ใช่พลอยนี้ไม่ใช่พลอยนี้
เธอคือคนที่ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ถามเท่าไรก็ยิ่งค้างคาแต่ได้ใช้เหตุผลเพื่อหาคำตอบเรื่อยมา ก็ยังไม่แน่ใจแต่เธอและฉันก็คิด